2016 มาเลยนะครับผม
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Glocal Digiradio วันนี้วันพุธนะคะ พบกันทุกๆวันพุธ 13:30 น.จนถึง 14 น.โดยประมาณค่ะ FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์ พนิดาจงสุขสมสกุลดูแลคุณผู้ชม และคุณผู้ฟังทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมออกมาข้างนอกอีกแล้วล่ะค่ะ จุดที่ดิฉันยืนอยู่ณขณะนี้ก็เป็นจุดให้บริการของศูนย์ให้บริการฉีดวัคซีนโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ซึ่งนี่ก็คือเบื้องหลังการทำงานของทีมแพทย์ ทีมพยาบาล ทีมเภสัชที่ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะคะ แต่ที่พิเศษไปกว่านั้นค่ะ สิ่งที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือ ถ้าเรามองมาทางด้านซ้ายมือของดิฉันนะคะ ท่านจะเห็นว่ามีบุคคลกลุ่มพิเศษนะคะ ที่ทางโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรได้ให้บริการเป็นการเฉพาะเลย ซึ่งเดินทางเข้ามาถึงที่ศูนย์ให้บริการของเราแล้ว เราจะจัดสถานที่เฉพาะที่บริเวณนี้ให้สำหรับกรณีของพระภิกษุสงฆ์เลยนะคะ พระภิกษุสงฆ์ทั้ง3รูปนะคะ เป็นพระภิกษุสงฆ์ที่มาจากวัด
จุฬามณี
จันทร์วัดจุฬามณีนะคะ พระคุณเจ้านมัสการพระคุณเจ้าค่ะ ท่านฉีดเป็นเข็มที่เท่าไหร่แล้วคะ
เลย ฉันเข็มที่สองจ้ะ
ค่ะ ตอนที่เข็มแรกนี่เป็นอะไรไหมคะ
ไม่เป็นไรครับปกติ
ค่ะปกติดี
จ้า
ค่ะ การได้รับวัคซีนเนี่ยมองท่านมองอย่างไร ท่านมีความคิดอย่างไรเรื่องของวัคซีนและการให้บริการวันนี้ค่ะ
ก็ให้บริการดีครับ
พระคุณเจ้ามี ฉีดวัคซีนเป็นเข็มที่เท่าไหร่นะคะ
เข็มแรกจ้ะ
ค่ะ รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจที่ได้มาฉีด
ค่ะ
<laughs> ก็
รอนานไหมคะ
ก็ไม่นานเท่าไหร่
ค่ะ ที่ได้ทราบข่าวเรื่องของการฉีดวัคซีนที่ผ่านมาได้ทราบข่าวมาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ก็ดีจ้ะ ก็อยากมาฉีดก็ป้องกันไว้อยากป้องกันตัวจ้ะ
แล้วตอนนี้มาตรการของวัดแต่ละวัดเนี่ยยังคงจัดการเรื่องของโควิดกันยังไงคะพระคุณเจ้า
ก็ให้ป้องกันตัวเองให้มากที่สุดให้ใส่ แมส ทุกองค์เลยเวลาออกบิณฑบาต นั่นแหละ
แต่ก็ยังไม่มีประวัติที่วัดในเรื่องของการติด
ไม่มี
ยังไม่มีใครเป็นอะไรจ้ะมีใครติด
นะ ค่ะ แล้วก็การถวายอาหารยังปกติไหมคะ
ก็ยังปกติ
ค่ะก็คือบิณฑบาตตามปกติใช่ไหมคะ
บิณฑบาตตามปกติ
อ๋อค่ะ ตอนนี้พระอาจารย์ก็รอฉีดวัคซีนอยู่นะคะซึ่งตอนนี้ทีมแพทย์ทีมพยาบาลและก็ทีมเภสัชกำลังเตรียมวัคซีนที่จะมาฉีดให้กับพระสงฆ์ทั้ง3รูปตอนนี้นะคะที่นั่งรออยู่นะห้องจุดเฉพาะพิเศษนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะได้เห็นกระบวนการของการฉีดวัคซีนให้กับพระสงฆ์อีกสักครู่หนึ่งนะคะค่ะ
หมอตรงนี้เป็นส่วนของอะไรคะ อันนี้จะเป็นส่วนจุดแรกที่เข้ามาเพื่อจะเช็คสิทธิ์ในการรับวัคซีนนะคะเช็คเลขบัตรประชาชนนะคะก็ตอนนี้เราก็จะจัดคิวเป็นวันคิว นะคะก็คือว่าคือเข้าคิวตี 1 2 3 4 5ค่ะใครมาก่อนก็เป็นตามนั้นแล้วก็เช็คผ่านระบบคอมพิวเตอร์ค่ะใส่เลขบัตรประชาชน เพื่อเช็คว่าวันนี้จะฉีดวัคซีนเป็นเข็ม1หรือเข็ม2นะคะแบบไหนแล้วก็หลังจากนั้นจะได้บัตรคิวเพื่อไปเข้าสู่ห้องหอประชุมที่ฉีดวัคซีนค่ะ
อันนี้คือเป็นจุดแรกเลยที่ประชาชนเข้ามาจะต้องเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมครับ
จุดแรกที่ต่อคิวจุดแรกจริงๆแล้วประชาชนจะต้องมาตรงนี้ก่อนเพื่อจะกรอกใบยินยอมในการฉีดวัคซีนนะคะตรงที่มีกล่องสีเขียวอยู่คือจุดแรกที่เข้ามาหลังจากกรอกใบเสร็จแล้วก็จะมาเข้าคิวตรงนี้เพื่อเช็คสิทธิ์ในการรับวัคซีนค่ะ พอได้บัตรคิวแล้วค่ะก็จะวัดอุณหภูมิด้านหน้านะคะแล้วก็จะให้ผู้มารับวัคซีนล้างมือแอลกอฮอล์ทุกคนก่อนนะคะแล้วก็เข้ามาด้านในนะคะด้านในก็จะมีจุดประมาณถึงจุด9อะค่ะนะคะเพื่อในการรับวัคซีนนะคะ จุดแรกก็จะเป็นจุดลงทะเบียนนะคะทำบัตรนะคะ อันนี้เป็นระบบของโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็มาจุดที่2นะคะจุดที่2จะลงทะเบียนนะคะโปรแกรมรับวัคซีนนะคะอันนี้ก็จะเป็นระบบของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ อันนี้ก็เพื่อเช็คสิทธิ์เปิดระบบอีกทีนึงนะคะว่าใครฉีดวัคซีนเข็มไหนนะคะวัคซีนตัวไหนนะคะหลังจากผ่านจุดที่2แล้วนะคะ ก็แต่ก่อนเราจะมีจุดที่3วัดความดันนะคะตอนนี้เราไม่มีแล้วนะคะเพราะว่าจะตามที่มีข่าวออกมานะคะว่าการฉีดวัคซีนไม่ได้จำเป็นจะต้องวัดความดันทุกคนแต่ถ้าคนไหนดู ไม่สบายมีข้อกังวลมีอาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะส่งไปจุดปฐมพยาบาลนะคะก็มีบ้างที่คนไข้มาแล้ว บางคนบอกว่ามีการเวียนหัวใจสั่นอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะส่งไปจุดปฐมพยาบาลเพื่อไป วัดความดันดูอาการอีกทีนึงหลังจากจุดนี้แล้วจะผ่านไปถัดมาคือจุดที่4ก็คือคัดกรองซักประวัตินะคะตรงนี้ก็จะถามว่าประวัติความเจ็บป่วยทั่วไปโรคประจำตัวการแพ้ยา นะคะเช็คที่จุดนี้อีกทีนึงแล้วก็ ลงชื่อยินยอมรับการฉีดวัคซีนนะคะในจุดที่4หลังจากเมื่อเสร็จจุดนี้แล้วนะคะก็ผู้มารับบริการก็จะนั่งรอเพื่อพบแพทย์นะคะที่จุดที่5นะคะ ซึ่งตรงจุดแพทย์เนี่ยก็จะเป็นการซักประวัติอีกครั้งหนึ่งนะคะเรื่องประวัติอีกครั้งหนึ่งความเสี่ยงประเมินความพร้อมของ ผู้มารับบริการก่อนฉีดวัคซีนอีกทีหนึ่ง อันนี้จุดที่5ก็จะเป็นพบแพทย์อันนี้ก็จะเป็นระบบของโรงพยาบาลนะคะการฉีดวัคซีนที่นี่ก็จะถูกบันทึกไว้ในเวชระเบียนของโรงพยาบาลด้วยนะคะว่าผู้ป่วยได้รับวัคซีนชนิดไหนอะไรเมื่อไหร่นะคะ
จำนวนแพทย์ที่ให้บริการแต่ละวัน
ก็ประมาณวันละ10คนค่ะ ก็ผู้มารับบริการฉีดวัคซีนในช่วงนี้ประมาณวันละ 2,000 ถึง 2,500 คน การฉีดวัคซีนมีโต๊ะจัดไว้อยู่ประมาณ 10 จริงๆประมาณ 14 โต๊ะอะนะคะ ก็คือจะเปิดตามจำนวนเนาะ ถ้าเกิดว่าประชาชนฉีดวัคซีนเยอะเราก็จะเปิดจุดเต็มที่นะคะ ของกระทรวงสาธารณสุขอะค่ะ เขาจะมีมาตรฐานการให้บริการการฉีดวัคซีนนะคะ ว่าจะต้องมีจุดไหนบ้างค่ะ เราก็จะมีแต่เราจะมีบางจุดที่เราเพิ่มเข้ามาก็คือเรื่องระบบจุดที่จุดแรกที่มีการเปิดวิสิตโรงพยาบาลนะคะกับจุดพบแพทย์ เพราะอันนี้จะเป็นระบบ ผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ถ้าเป็นสนามวัคซีนที่อื่นเนี่ยบางทีที่บริการนอกโรงพยาบาลเขาก็จะข้าม2จุดนี้ไป ค่ะ แต่ของเราก็คือเพื่อที่ว่าเราจะได้มีประวัติผู้ป่วยที่ได้รับวัคซีนอยู่ในเวชระเบียนของโรงพยาบาลนะคะ
หลังจากที่ติดสติกเกอร์แล้วก็จะเดินมาสังเกตอาการที่นี่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะนั่งพักสังเกตอาการตรงนี้อยู่ 30 นาทีอะค่ะ ถ้าใครมีอาการอะไร เช่น ก็ที่ผ่านมาบางคนนั่งอยู่แล้วรู้สึกว่ามีผื่นขึ้น คันตัวเวียนศีรษะหรือคลื่นไส้อาเจียนน่ะค่ะ ก็จะยกมือบอกก็จะมีพยาบาลตรงนี้ก็จะพาไปที่จุดปฐมพยาบาลค่ะ
อืมแต่โดยส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยเจอเคส
ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยเจอค่ะ ค่ะ
ยังไม่ค่อยมีเนาะเพราะว่าทุกคนก็เหมือนกลับไปที่บ้านแล้วกลับไปที่บ้านเราเคยเจอไหมคะกลับมาหาเรา
ค่ะ กลับมาที่บ้านแล้วกลับมาหาเรามีบ้างแต่ไม่เยอะอะค่ะบางทีก็มีเวียนศีรษะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาการไม่เยอะหรือว่าคลื่นไส้อาเจียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฉีดใหม่ปะจ๊ะฉีดใหม่ไปนู่นเลยเดินไปหาเจ้าหน้าที่ที่มีไม้ปิงปองสีแดงเลยค่ะ ที่ฉีดเดินไปหาเจ้าหน้าที่ที่มีไม้ปิงปองสีแดงเลย
อืมแล้วมี
ก็ค่ะ
นะคะ
กรณีที่แบบป่วยหนักๆหรือว่ามีประสบ
เออ
ถึงขั้นเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะเคสแบบนี้
ตอนนี้ที่สนามฉีดวัคซีนของมหาลัยนเรศวรยังไม่มีอะค่ะยังไม่เจอเหตุการณ์ขนาดนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นอาการเล็กน้อยอะค่ะ
อืมอืม อืมคือเนื่องจากมันมีข่าวออกมาเนาะว่ามีการฉีดแล้วมีการเสียชีวิตกรณีแบบเนี้ยจะเกิดขึ้นได้ยังไงคะคุณหมอคะ
กรณีแบบนี้เป็นผลข้างเคียงของวัคซีนน่ะค่ะที่รุนแรงถึงชีวิตซึ่งก็ถือว่าพบน้อยมากนะคะ
อืมจากอัตราส่วนของคนที่มาฉีดวัคซีนทั้งหมด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถือว่าพบน้อยมากก็
อืม
คือก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีการสังเกตอาการ30นาทีเนี่ยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดผลข้างเคียงที่รุนแรงมักจะพบในช่วงหลังฉีดวัคซีน
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเวลาที่เราเห็นข่าวเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยมีคนเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนแต่เนื่องจากมันเป็นแค่คนไม่กี่คนแต่พอมันเป็นข่าวมันก็เลยทำให้กลายเป็นเรื่องใหญ่
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วคนก็เลยตระหนืดตะตรกตระหนักกันไปอะไรเงี้ยใช่ไหมคะตื่นตระหนกกันไป
ใช่ตื่นตระหนกกันไปอะค่ะกับบางทีข่าวที่ออกมาอาจจะออกว่าสันนิษฐานว่าสงสัยแต่ว่าบางทีรอผลเรื่องของการชันสูตรเลยทีหลังแล้วไม่ได้เป็นปรากฏข่าวว่าสรุปแล้วใช่จากการ จากวัคซีนหรือเปล่าหรือจากโรคประจำตัวอย่างอื่นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมแล้วกรณีแบบไหนที่คนที่จะมาฉีดวัคซีนต้องระมัดระวังตัวเป็นโรคประจำตัวแบบไหนหรืออะไรยังไงไหมคะคุณหมอ
คือส่วนใหญ่แล้วไม่ได้มีข้อห้ามของการฉีดวัคซีนแต่ว่าถ้าคนไหนที่มีโรคประจำตัวหลายโรครักษากับคุณมีคุณหมอรักษาประจำตัวอยู่ทางที่ดีคือปรึกษาคุณหมอที่เป็นคุณหมอประจำว่ามาฉีดวัคซีนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะดีกว่าแต่ก็เลยทำให้เราต้องมีจุดที่ต้องพบแพทย์อะค่ะเพราะเราก็จะมาซักประวัติดูอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่เราได้เดินทางมาที่ศูนย์ฉีดวัคซีนอีกรอบนะคะ เป็นครั้งที่ 3 ของสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร แต่ละครั้งที่มาเนี่ยประสบการณ์ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ อย่างวันนี้เราได้พบจุดพิเศษของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรที่ให้บริการเป็นพิเศษเลย โดยเฉพาะกับพระภิกษุสงฆ์นะคะ ซึ่งเราก็มีแพทย์ที่เป็นผู้ชายที่จะทำหน้าที่ตรงนั้นด้วย
เป็น ค่ะมีค่ะเป็นพยาบาลผู้ชาย
ค่ะ เป็นพยาบาลผู้ชายนะคะแล้วณขณะนี้ดิฉันเองก็อยู่กับแพทย์หญิงอินทิราโคสิตา
ค่ะ ค่ะ อินทิพร
อินทิพรนะคะ โคสิฐานุฤทธิ์นะคะ ท่านเป็นผู้ช่วยคณบดีนะคะ ฝ่ายกิจการ
ฝ่ายสนับสนุนการศึกษา
ฝ่ายสนับสนุนการศึกษานะคะ ซึ่งอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร
ควรอย่าลุมเจ้าหน้าที่นะคะรบกวนเข้าแถวเรียงหนึ่งค่ะ
ก็ให้ ความเอื้อเฟื้อกับทีมงาน
รับใบรับรองกลับบ้านหรือรับใบนัดกลับบ้านรบกวนเข้าแถวเรียงหนึ่งนะคะอย่าลุมเจ้าหน้าที่ค่ะ
โรงพยาบาลสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรได้เข้ามาเจาะลึกเบื้องหลังการทำงาน ซึ่งปกติเราก็จะเห็นแต่หน้างาน
ค่ะ
แต่วันนี้นะคะ ทีมงานของเราก็ได้มาเห็นกระบวนการทำงาน ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ แล้วก็มีน้ำพิเศษด้วย
มาใหม่เดินมาเลยนะคะมาใหม่เดินไปหาเจ้าหน้าที่ที่มีไม้ปิงปองสีแดงเลยค่ะ
สำหรับพระภิกษุสงฆ์โดยเฉพาะแต่เด็ดกว่านั้นคือ มีสำหรับ ผู้พิการทางหูด้วย
ตามเพิ่งมาเดินมาหาเจ้าหน้าที่ที่
ค่ะ
นะคะซึ่งเดี๋ยวอนาคตข้างหน้าก็คงจะมีบริการอื่นๆเสริมขึ้น
มีไม้ปิงปองสีแดงเลยค่ะ
ค่ะ
มาอีก เป็นบริการที่ดีของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรของเรานะคะ วันนี้รายการ Glocal Digiradio ขอลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อน Stay tuned นะคะ อยู่กับ FM 107.25 MHz
เดินไปนู่นเลยค่ะ เดินไปหาเจ้าหน้าที่ที่มีไม้ปิงปองสีแดงเลยค่ะ
พนิดาจงสุขสมสกุลและคุณหมอค่ะขออนุญาตพาคุณหมอกลับไปทำงานในภารกิจเดิมของท่านก่อนวันนี้สวัสดีค่ะ
ท่านที่เพิ่งฉีดวัคซีนมาใหม่นะคะเดินตรงมาเลยนะคะเดินตรงมาหาเจ้าหน้าที่ที่มีไม้ปิงปองสีแดงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ